ยังไงแกก็ต้องตาย วันนี้แกก็ต้อง วันนี้แกต้องตายดาบของฉันต้องการเลือดตอนนี้แกต้องตาย ถ้าแกไม่ตายความสงบสุขก็คงไม่มา ถ้าฉันไม่ฆ่าแก ความตายแห่งทุกคนแห่งอาณาจักรนี้ ก็คงต้อง มาใส่ทุกคนก็คือความตาย ถ้าแกไม่ตาย แกก็ต้อง ทุกคนก็ต้องตายรวมถึงตัวฉันเอง แต่ฉันต้องจัดการแก เพราะฉันมีอาวุธคนเดียว ถึงทุกคนจะไม่มีอาวุธ แต่ทุกคนก็ยังมีความแข็งแกร่ง จากประสิทธิภาพร่างกายของตัวเอง